Kick.
กราบนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube อันเป็นที่รักทุกคนและ FC ที่น่ารักทุกคน ยินดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผอ.พจน์ แม็คโครแอนด์บัสซิ่ง อันดับแรกก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ เจ้าโกเบ SK 135นะครับ135แรง เก็บงานแล้วครับจบแล้วครับ บ่าย 4:30 เป็นประมาณ นี่นะครับอันนี้ก็ เก็บ งานเล็กๆน้อยๆครับตรงนี้ครับ หน้าบ้าน ของลูกค้า ตัวแรงครับ เป็นตูดสั้นนะพี่น้องนะตัวนี้นะ roller 7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7แค่เรือ ตัวหนึ่งนะพี่น้องนะ แท็ก60 เซนพุ่นแล้ว ตูดสั้นนะครับ ก็ ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะพี่น้องนะคล่องนะ มันผสมส่วนครับแต่ว่า เทียบเท่า140เลยนะผมว่านะครับ ทำงานนี่จวดจัดจวดจัด ไปพาพี่น้องไป ดูชมผลงานครับ รถประจำตำแหน่งพี่น้อง เหลี่ยมมองๆมีโฮมจอดดีครับ จากหน้างานมีแต่ป่าหญ้า กลายสภาพเป็นอะไรครับ ไปดูกัน ลูกค้าบอกว่าขอแบบ slope slope หน่อยครับ ผมก็เลยได้ลงไปลูบให้ครับ ลูบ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  นี่นะครับ ลูกค้าไม่อยากให้เป็นมุม ถนนก็ ประมาณนี้ครับ 4 เมตรได้ ไม่ได้จำกัดครับ เรื่องความลึกเรื่องอะไร ปัจจัยแรกคืออยากได้ดิน มาใส่ ฝั่งทางกำแพง นะครับ โครงการ ตอนแรกก็ถางหญ้าแล้วก็ว่าอยากได้ดินใส่กำแพงพี่น้อง นี่ นะครับ ได้ดินใส่กำแพงแล้ว อาจารย์เราก็ว่า อัน ปั้นพนังคันคูทางพุ่นให้แน่ครับ เอา ไปครับเราไปดูพนังคันคูต่อ ก็เหมือนกับ คลิปเมื่อวานนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือ เก็บงานนะพี่น้องนะ ลูกค้า บอกว่าอยากได้แนวศิลปะหน่อย ไปเลยครับเล็กใหญ่น้อยไม่ว่า จัดให้เลยพี่น้อง น้อยกว้าง นะครับ เสียดายตรงนี้มันแคบนะครับ ถ้ามันกว้างสักหน่อยนึงนะ เวลานั้นรถจะได้เดินได้ แต่ก่อนก็ว่าจะเอาแค่นั้นครับพอเห็นแล้วก็ อยากได้กว้างหน่อยก็กว้างขึ้นมาหน่อยครับ ไม่งั้นนะจัดให้ กว้างๆเลยครับ ตรงนี้กว้างเลย กันน้ำครับดันน้ำ ก็เป็นที่ของอาจารย์เองนะครับ แต่ว่าตอนนั้น รู้สึกว่ายังไม่ได้ซื้อหรือเปล่า ก็เลยซื้อครับ ตรงนี้เลี้ยงไก่ชนว่างั้น เลยทำกำแพงทำรั้วแกว่า งูมันเยอะ ตอนนั้นยังไม่ได้ตีป่ามันรกกว่านี้ครับ อาจารย์แกว่า นี่พี่น้อง อาจารย์มาพอใจหลายครับ ได้ พนังกั้นน้ำตัวนี้ครับ ผมเดินบท ที่3รอบพี่น้องให้เรา แน่นเลยครับบดไปบดมา ตบหลังใหม่ตบหน้าตบหลังครับ แต่ก่อนจากป่าหญ้าข้างล่าง ทำให้มันสะอาด จากป่าหญ้าข้างบน ก็ทำ <coughs> สะอาด ก็เลยมาอยากได้เป็นพนังโอเค จัดไปครับตามสเต็ป เอาไปมาผมว่า กลายเป็นโคกหนองนา นี่ถ้าเกิดขุดอ้อมอีกสักหน่อยนะครับผมว่า พี่น้อง เป็นโคกหนองนาเลย มาดูมุมนี้บ้างครับ พาไปดูมุมทางนี้ครับ พาพี่น้องตรวจงาน ตรวจงานตรวจงาน นี่ <laughs> เป็นไงพี่น้อง เดินตรวจงานซะหน่อย เป็นยังไง ปั๊บปั๊บ ตรงนี้ครับเมื่อเช้านี่ผมทอยดินอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันไม่เสมอกัน มันก็เลยได้ถอยหลายพี่น้อง นี่นะครับ มันก็เลยได้เป็นเวิงกว้าง ซึ่งอาจารย์ก็ว่าโอเคเลย สวยงามเป็นศิลปะ อาจารย์แกสอนศิลปะ แกก็ว่าอยากได้แบบนี้อยู่แล้วครับ ก็เลยเข้าแนวเข้าทางเลยครับ นะครับ กว้างๆหน่อย เนื่องจาก กันน้ำชีทะลักเข้ามานะครับ ผมก็เลยเดินบดอัดให้อย่างดีเลย ฝั่งนี้ก็เก็บ ข้างทางนี้นะครับ อาจารย์ก็พอใจถามยังแน่ก็ยกโป้อย่างเดียวครับ ไม่ใช่ว่าจะถามว่าพอใจบ่ว่าจะเปิดประตูแล้วยกโป้เลยครับ ผมก็เลยว่าถาม <laughs> แกว่า ไปแต่งหนองสระอีกที่หนึ่งให้หน่อย ผมก็เลยบอกเฒ่าแก่ไปดูหน้างานครับ มีงานเกิดได้พี่น้อง เพิ่นพอใจเพิ่นก็เลยว่าสิให้ไปแต่ง หนองสาให้ ผมก็เลยว่าให้เฒ่าแก่ไปเบิ่ง นะครับ เฒ่าแก่ก็กำลังไปเบิ่งแต่ว่า น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าครับ ถ้า ได้ลงหน้างานตรงไหนตามคิวครับ ว่างั้นแหละเฒ่าแก่ว่า เขาได้ไปรับงานไว้อีกที่หนึ่งครับ โอ้ยสามชามาใส่อีกเนาะพี่น้อง ซ้ำโคกหนองหน้าเหรอครับเอาไปเอามาก็ได้ ไป ตรงนี้ผมก็ ไม่ได้บด ไม่ได้เดินขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็แน่นอยู่พอสมควร เพราะว่ามันไม่ได้รับน้ำเท่าไหร่ครับตรงนี้ ตากแดดด้วยพี่น้องเดี๋ยวนี้เลยสีดำเหมือนหนาเขาฟ้า เลยเฝ้ายางเขาห่มซะนี่ครับเดี๋ยวนี้ กลับมาหม่องเก่า เฮ้ยมันแดด เอา นี่ละพี่น้องก็สิออกมาในรูปลักษณ์ประมาณนี้แหละครับ ครับผม จากป่าหญ้ากลายสภาพครับ ก็จะได้เป็นประโยชน์ มีน้ำ กักเก็บน้ำทั้งพี่ติดซี่ ก็แล้วแต่จะทำการเกษตรหรือทำอะไรต่อไปครับ ลูกค้าก็พอใจ กับการทำงานเราก็แฮปปี้ครับ กับการบริการ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะขออำลาผ้าจากด้วยพี่น้อง พ่อหอมปากหอมคอพ่อพี่น้องได้ติชมกันครับ ก็ได้รับชมคลิป ในการทำงาน นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ อย่างมีสุภาพ สำหรับช่องผอ.พจน์ แม็คโครแอนด์บัสซิ่ง ภาษาอีสานบ้านๆเฮา หรือว่าภาษาเขมรก็จุงกะสวัสดีแมวบางโปนกรุบกรุบเนียเดอร์บัดเดอร์ ลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย